ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านตอนที่ 3891 ถึงตอนที่ 3893 ตอนที่ 3891 ขณะที่หลายคนยังคงอยู่ในอาการตกตะลึง หลี่ไท่ไหลยกมือขึ้นโดยไม่ลังเล ผมให้100 ล้านดอลลาร์ ในห้องตรวจสอบกลางเย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม หลี่ไท่ไหลนี่ฉลาดจริงๆ รู้ว่าจะต้องสู้เพื่อยาส่วนแรก ด้วยกำลังทางการเงินของเขาถ้าชิงยาส่วนแรกมาไม่ได้ ส่วนที่เหลือก็จะยากยิ่งขึ้นไปอีก ใช่ครับ เฉินเจอข่ายเปลี่ยนหน้าจอมอนิเตอร์ตัวหนึ่งไปเป็นใบหน้าของหลี่ไท่ไหลในระยะใกล้ พูดด้วยรอยยิ้ม ดูสิครับ นายน้อยแม้หลี่ไท่ไหลจะเสนอราคาอย่างตรงไปตรงมา แต่ว่าสีหน้าของเขาดูเจ็บปวดมาก เย่เฉินเหลือบมองอดไม่ได้ที่จะหัวเราะพยักหน้าอย่างเห็นด้วยอันที่จริงในจำนวน 200 คนที่มาในวันนี้กว่าครึ่งตัดสินใจยอมแพ้ทันทีที่ประกาศราคาประมูลเริ่มต้น พวกเขามาที่นี่ก็แค่จะดูว่ายาฟื้นฟูนั้นทรงพลังเพียงใด แม้ว่าพวกเขาเต็มใจจะเรียกราคาแต่ด้วยกำลังของพวกเขาคาดว่าหลังจากผ่านไป 2-3 รอบก็คงจะเรียกราคาไม่ไหว ในความเป็นจริงแม้แต่หลี่ไท่ไหลเองก็ประหลาดใจเล็กน้อยกับราคาประมูลเริ่มต้นที่100 ล้านเหรียญสหรัฐ ตามอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบัน 100 ล้านเหรียญสหรัฐก็เท่ากับประมาณ 600 ล้านหยวน ครั้งที่แล้วที่เขาประมูลยาฟื้นฟูทั้งเม็ดนั้นใช้เงินไปเพียง 2,000 ล้านหยวน ตอนนี้ราคาประมูลเริ่มต้นของยา1ใน4ส่วนนั้นพอๆกับ1ใน3ของราคายาทั้งเม็ดก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามหลี่ไท่ไหลอดที่จะคิดไม่ได้ว่า ยาฟื้นฟูที่ถูกแบ่งออกเป็น4ส่วนในคืนนี้ ส่วนแรกนั้นราคาถูกที่สุดแน่นอน เพราะคนส่วนใหญ่ที่นี่ไม่รู้ว่ายาฟื้นฟูนั้นวิเศษเพียงใด แต่ทันทีที่ยาส่วนแรกถูกประมูลไป หลังจากทานยาต่อหน้าสาธารณชนคนเหล่านี้จะคลั่งอย่างแน่นอน จากนั้นราคาจะสูงขึ้นตามกระแสน้ำ ดังนั้นยาส่วนแรกนี้ข้าพเจ้าจึงมุ่งมั่นที่จะชนะ เมื่อเห็นว่าหลี่ไท่ไหลเสนอราคา ซ่งหวั่นถิงจึงพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้ม ได้ค่ะหมายเลข 055 ให้100 ล้านดอลลาร์สหรัฐมีใครยินดีให้ราคา110 ล้านดอลลาร์ไหมคะ ถ้ามีแล้วก็กรุณายกมือ ทันทีที่พูดจบชายชราผมขาวในฝูงชนก็ยกมือขึ้นผมให้110 ล้าน หลี่ไท่ไหลยกมือต่อโดยไม่ลังเล ผมให้ 120 ล้าน ในขณะที่ซ่งหวั่นถิงกำลังจะพูดชายชราที่มีใบหน้าแบบชาวตะวันออกกลางก็ยกมือขึ้น ผมให้200 ล้าน หลี่ไท่ไหลตกตะลึงกับการปรากฏตัวอย่างกระทันหัน ส่งผลให้แผนการของเขาผิดพลาดไป พลางคิดกับตัวเองว่า ชายคนนี้เรียกราคาจาก 120 ล้านเป็น 200 ล้านทันทีที่อ้าปากไม่รู้ว่าเขารวยจริงหรือแค่จงใจเล่นสงครามจิตวิทยากันแน่ เรียกราคาสูงอย่างเร็วเพื่อให้คู่แข่งรายอื่นตกใจกลัว ก่อนที่หลี่ไท่ไหลจะกลับมามีสติ อดีตราชินีนอร์ดิกชราซึ่งนั่งอยู่ในที่นั่ง VIP แถวหน้าก็กล่าวว่า ฉันให้ 250 ล้าน สถานะทางสังคมอดีตราชินีชรานั้นไม่ถือว่าสูงมาก และด้วยทรัพย์สินของตระกูลอีเลียตทั้งหมดก็มีพอแค่การลงทะเบียนประมูลเท่านั้น แต่สำหรับอดีตราชินีชราที่เคยผ่านประตูนรกไปแล้วนั้น เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปเงินไม่ถือว่าเป็นผายลมด้วยซ้ำ หากเป็น 2-3 พันล้านดอลลาร์นางคงไม่สามารถควักออกมาได้จริงๆ แต่ถ้า 200-300 ล้านหรือ 300-500 ล้านดอลลาร์ก็ยังพอทนกัดฟันจ่ายออกมาได้ ความคิดของนางในตอนนี้คล้ายๆกับหลี่ไท่ไหลเพราะท้ายที่สุดแล้วตัวเองไม่มีความแข็งแกร่งมากพอและกระสุนก็มีจำกัด ดังนั้นจึงต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว โจมตีทุกคนโดยไม่ทันตั้งตัว ดังนั้นทันทีที่นางเปิดปากก็เตะราคาขึ้นสูงถึง 50 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยตรงเพื่อแสดงความมุ่งมั่นที่จะคว้าชัยชนะนี้มาให้จงได้ ทั้งยังทำให้ผู้ประมูลคนอื่นๆที่พยายามจะสู้กับตัวเองตกใจกลัวเล็กน้อยหลี่ไท่ไหลคิดไม่ถึงว่าจะได้พบกับคู่ต่อสู้ถึงสองรายที่เรียกราคาสูงลิ่ว เวลานี้เขามีแรงกระตุ้นอยากจะตะโกนเรียก 300 ล้านดอลลาร์โดยตรงดูว่าใครจะทำให้ใครตกใจกันแน่ แต่พอมาคิดคิดดูมีคู่ต่อสู้สองคนที่เล่นวิธีนี้อยู่แล้ว ถ้าตัวเองเล่นแบบนี้แล้วก็มันอาจจะไม่ได้ผล ดังนั้นเขาจึงยกมือขึ้นอย่างเฉยเมยอ้าปากเรียกราคาสบายๆว่า ผมให้ 260 ล้าน ตอนที่ 3892 เหตุผลหลักที่การประมูลได้รับความนิยมไปทั่วโลกก็เพราะในการประมูลนั้นไม่มีขีดจำกัดบนหรือล่างสำหรับสิ่งของที่นำมาประมูล ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นสินค้าชนิดใด ล้วนเป็นไปได้ที่ราคาประมูลจะถูกเรียกขึ้นจนสูงเสียดฟ้า ซึ่งขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งและสภาพจิตใจของคู่แข่งเป็นหลัก ในบางครั้งของการแข่งเรียกราคาแม้จะเป็นของที่ไม่มีราคา แต่ราคาประมูลที่ได้ก็ยังสูงจนน่าตกใจ ยิ่งไปกว่านั้นวิธีการเรียกราคาประมูลแบบตรงไปตรงมานี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีกลยุทธ์มากมาย มีเพียงสองวิธีที่ใช้กันทั่วไป คือขึ้นราคากระทันหันทำให้อีกฝ่ายตกใจกลัวแรงผลักดันที่แข็งแกร่งนี้ เป็นการบอกอีกฝ่ายว่าเหล่าจื้อมีเงิน สามารถทุบเอ็งให้ตายได้ อีกวิธีคือตามช้าๆ ขณะเดียวกันก็รักษาสีหน้าให้สงบ แสดงท่าทีให้อีกฝ่ายรู้ว่าถ้าคุณอยากจะเล่น ผมก็จะเล่นเป็นเพื่อนคุณจนจบ สำหรับหลี่ไท่ไหลนั้นวิธีแรกใช้ไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงเปลี่ยนไปใช้วิธีที่สอง สิ่งที่เขาวางแผนคือจากจุดนี้ตราบใดที่ราคายังอยู่ในช่วงที่ตัวเองสามารถจ่ายได้ ตัวเองก็แค่เสนอเพิ่มคราวละ10 ล้านอย่างใจเย็น หากราคาพุ่งขึ้นไปจนถึงระดับที่ยอมรับไม่ได้ ตัวเองก็แค่ถอยออกมาเงียบๆ ในเวลานี้อดีตราชินีแห่งนอร์ดิกชราเห็นว่ายังพอมีช่องว่างระหว่างราคาประมูลกับขีดจำกัดทางการเงินของนาง ดังนั้นนางจึงยกมือขึ้นโดยไม่ต้องคิด พูดเสียงดังว่า ฉันให้300 ล้านดอลลาร์ ทันทีที่พูดจบหลี่ไท่ไหลก็ด่าแม่ในใจ อีแก่ตายยากแม่งบ้าไปแล้วหรือว่าอะไรวะทันทีที่อ้าปากก็พ่น300 ล้านออกมา แกรู้ไหมว่าเงิน300 ล้านแม่งเกือบจะ2,000 ล้านหยวนแล้ว ตัวเลขจำนวนนี้เหล่าจื้อเคยซื้อมันทั้งเม็ด แม่งโชคร้ายจริงๆ ขณะที่หลี่ไท่ไหลสาปแช่งอยู่ในใจ เขาก็ตามราคาด้วยสีหน้าสงบเปิดปากอย่างใจเย็น ผมให้310 ล้าน หลังจากพูดจบหัวใจของหลี่ไท่ไหลก็มีเลือดออก เขาเคยคิดว่าคนเหล่านี้ส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นยาฟื้นฟูมาก่อน ใช้ประโยชน์จากความไม่พร้อมของผู้อื่น ขโมยยาส่วนแรกมาก่อน ราคาไม่น่าจะเกิน300 ล้านเหรียญ แต่ใครเล่าจะคิดแค่หันหัวราคาก็ทะลุ300 ล้านเหรียญไปเรียบร้อย โชคดีที่เขายังเป็นผู้ประกอบการที่มีมูลค่าทรัพย์สินสุทธินับหมื่นล้าน เมื่อแปลงเป็นหน่วยดอลลาร์สหรัฐ อย่างน้อยก็ยังมีกว่าหมื่นล้าน ดังนั้นเงิน300 ล้านดอลลาร์สำหรับเขาแล้วจึงไม่ถือเป็นอะไร มหาเศรษฐีจากตะวันออกกลางยกมือขึ้นอีกครั้งแล้วเปิดปาก ผมให้320 ล้าน เย็ดแม่หลี่ไท่ไหลด่าในใจพลางเตรียมจะเรียกราคา330 ล้าน ขณะเดียวกันนี้ชายผิวสีที่ไม่เคยยกมือขึ้นเลยก็ยกมือขึ้นอย่างสั่นเทา พูดด้วยเสียงสั่นเครือว่า ผมให้500 ล้าน ชายผิวสีคนนี้เป็นหนึ่งในชายผิวสีที่ร่ำรวยที่สุดในโลก เขามาจากไนจีเรียเป็นยักษ์ใหญ่ในไนจีเรียและทั่วทั้งภูมิภาคแอฟริกา คนคนนี้ไปเที่ยวพักผ่อนที่ลอนดอนเมื่อไม่นานมานี้ ได้ยินว่าสังคมชั้นสูงกำลังพูดคุยถึงข่าวการประมูลยาฟื้นฟู และตัวเขาเองเพราะเมื่อ10 ปีก่อนป่วยด้วยโรคพาร์กินสัน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจึงพยายามมองหาวิธีการรักษาที่ทันสมัยที่สุดทั่วทุกมุมโลกเสมอ อย่างไรก็ตามสาเหตุของโรคพาร์กินสันนั้นยังไม่มีความชัดเจนทางวิทยาศาสตร์จนถึงทุกวันนี้ดังนั้นแม้ว่าเขาจะได้รับการรักษาด้วยสารพัดวิธีอยู่ตลอด แต่อาการพาร์กินสันของเขาก็ยังไม่ดีขึ้น ไม่เพียงไม่ดีขึ้นเท่านั้น อาการของเขายังแย่ลงอย่างต่อเนื่องในช่วง2 ปีที่ผ่านมา มันมากเสียจนส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของเขาเอง ตอนนี้เนื่องจากมือและเท้าที่สั่นอย่างรุนแรงเขาจึงไม่สามารถเดินด้วยตัวเอง ไม่สามารถกินด้วยตัวเองทำได้เพียงพึ่งพาให้คนอื่นป้อนเท่านั้น คนทั้งคนสูญเสียความสามารถในการดูแลตัวเองโดยสิ้นเชิง ส่งผลให้คุณภาพชีวิตของเขาลดลงอย่างรวดเร็ว ไม่เพียงแค่นั้นตอนนี้เขาสูญเสียการควบคุมประสาทสัมผัสทั้ง5ไปแล้ว ปากเบี้ยวตาเหล่ซึ่งสุดจะทนหลายปีมานี้เขาถึงกับไม่อยากส่องกระจก ดังนั้นแม้จะมีทรัพย์สินมากมายก่ายกอง แต่เขาก็ไม่มีโอกาสได้เพลิดเพลินกับพวกมันเลย ความเจ็บป่วยที่ได้รับในหลายปีมานี้ได้ทรมานเขาเกินกว่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทนไหวความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาในตอนนี้คือสามารถรักษาโรคของตัวเองให้หาย เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างสงบสุขและปลอดภัยแม้จะต้องสละเงินไปบ้าง แต่สำหรับเขาแล้วมันไม่สำคัญเลย ตอนที่ 3893 ดังนั้นทันทีที่ออกตัวเขาก็ดันราคาขึ้นไปโดยตรงเกือบ200 ล้านเพียงเพื่อให้ได้ยาฟื้นฟูส่วนนี้มา ไม่ว่าจะเป็นหลี่ไท่ไหลอดีตราชินีนอร์ดิกชราหรือแม้แต่มหาเศรษฐีจากตะวันออกกลางที่เคยเรียกราคามาก่อนต่างไม่มีใครคาดคิดว่าชายผิวสีผู้ร่ำรวยคนนี้จะกล้าหาญขนาดนี้ ทันทีที่ก้าวเขาก็เพิ่มเงินทิ้งห่างจากผู้ประมูลคนก่อนไปมาก หลี่ไท่ไหลรู้สึกหดหู่ใจเป็นอย่างยิ่ง500 ล้านดอลลาร์แปลงเป็นเงินหยวนก็ทะลุ 3,000 ล้านไปแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาไม่สามารถจ่ายเงิน 3,000 ล้านหยวนได้ เพียงแต่นึกได้ว่าตัวเองเคยประมูลยาฟื้นฟูทั้งเม็ดใช้เงินไปแค่ 2,000 ล้านหยวนเท่านั้น ตอนนี้เพื่อ1 ใน 4 ส่วนของยาฟื้นฟูกลับต้องใช้เงินถึง 3,000 ล้านหรืออาจจะมากกว่านั้น ในหัวใจของเขารู้สึกว่าช่องว่างนี้แตกต่างกันมากเกินไป ขณะที่เขายังลังเลและดิ้นรนอดีตราชินีนอร์ดิกชราก็ตัดสินใจแล้วยกมือขึ้น ฉันให้ 950 ล้าน เงินทุนทั้งหมดที่อดีตราชินีชราสามารถหามาได้สูงสุดไม่เกิน 600 ล้านเหรียญสหรัฐนางตั้งใจจะพยายามครั้งสุดท้าย ถ้าสำเร็จก็จบแค่นั้น แต่ถ้าไม่สำเร็จก็ทำได้เพียงฝากความหวังทั้งหมดไว้ที่เย่เฉิน แม้ว่ามหาเศรษฐีผิวสีคนนั้นจะไม่ได้เรียกราคาประมูลก่อนหน้านี้ แต่ทันทีที่ออกมาเขาก็จู่โจมคู่แข่งคนอื่นๆด้วยความประหลาดใจ ทำตัวสงบนิ่งประหนึ่งสาวพรหมจารี เคลื่อนไหวเร็วดุจกระต่ายเป็นสไตล์การปฏิบัติที่เขาเชื่อเป็นการส่วนตัว ดังนั้นเขาจึงเปิดปากอย่างนอบน้อมว่า ผมให้600 ล้าน หัวใจของอดีตราชินีชราจมดิ่งลงเมื่อรู้ว่าคืนนี้ตัวเองอาจจะกลับไปมือเปล่า ดังนั้นนางจึงทำได้เพียงพยายามเป็นครั้งสุดท้าย ยกมือขึ้นแล้วพูดว่า 610 ล้าน หลี่ไท่ไหลกลับมารู้สึกตัวในเวลานี้ แม้ว่าราคา 610 ล้านจะสูงมาก แต่ก็เป็นราคาที่ต่ำที่สุดสำหรับยาฟื้นฟูในค่ำคืนนี้ ยิ่งไปกว่านั้นเขายังเห็นผู้ป่วยพาร์กินสันตัวสั่นไปทั้งตัว ปากเบี้ยวตาเหล่เขารู้ทันทีว่าคนคนนี้จะต้องป่วยเป็นโรคพาร์กินสันขั้นรุนแรงแน่นอน เลยอดคิดในใจไม่ได้ว่า ถ้าแม่งปล่อยให้เจ้าพาร์กินสันนั่นประมูลยาฟื้นฟูส่วนแรกไป ขึ้นไปบนเวทีแล้วกินยาฟื้นฟูแล้วแม่งยังหายเป็นปลิดทิ้งอีก ยาฟื้นฟูส่วนที่เหลือก็จะยิ่งแพงขึ้นอย่างไร้เหตุผล เมื่อคิดถึงตรงนี้เขาก็กัดฟันกำลังจะเรียกราคา 650 ล้านกลับได้ยินเสียงสั่นเครือตะโกนขึ้นอีกครั้ง ผมให้77700 ล้าน เกิดความโกลาหลขึ้นในลานประมูลทันทีเกินกว่าครึ่งของผู้เข้าร่วมประมูลอยากจะร้องไห้แบบไม่มีน้ำตา เพราะพวกเขาไม่กล้าเชื่อว่าเพียง1ใน4ส่วนของยาฟื้นฟูจะสามารถเรียกราคาประมูลได้สูงถึงขนาดนี้ สิ่งนี้ได้ทะลุเพดานทางจิตวิทยาไปนานแล้ว 650 ล้านที่กำลังจ่ออยู่ริมฝีปากของหลี่ไท่ไหลถูกอีกฝ่ายบังคับให้กลืนกลับลงไป แน่นอนว่าหัวใจเกิดความคับแค้นเป็นพันเป็นหมื่น แต่พอมาคิดว่าในครึ่งชีวิตที่เหลือของตัวเอง ครั้งนี้อาจเป็นครั้งที่อยู่ใกล้ยาฟื้นฟูมากที่สุด เขาจึงทำได้เพียงกัดฟันอย่างเหี้ยมโหด พูดเสียงดัง 750 ล้านเหล่าจื้อให้ 750 ล้านแม่งไม่เกินไปกว่านี้แล้ว ซ่งหวั่นถิงเตือนทันที หมายเลข 055 กรุณาระวังคำพูดของคุณด้วยค่ะ ห้ามสบถในที่สาธารณะ หลี่ไท่ไหลพยักหน้าอย่างรวดเร็ว พูดอย่างตื่นกลัวว่า ขออภัยครับ คุณซ่ง ขออภัยจริงๆ ผมหุนหันพลันแล่นไปหน่อยต่อไปผมจะระวังมากขึ้น เสียงคำรามของหลี่ไท่ไหลไม่ได้ทำให้มหาเศรษฐีผิวสีตกใจแต่อย่างใดเขายังคงยกมือขวาอันสั่นเทา ตะโกนเสียงดัง 800 ล้านผมให้ 800 ล้าน